สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับพามาภูเก็ตกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้นานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งเอามา rerun มาย้อนลงครับ อันนี้เป็นวัดท่าฉลอมนะครับ วัดชื่อดังเลย นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็แวะ สักการะบูชากันนะครับ ค่อนข้างคนเยอะเลยทีเดียวครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆวัด เวลาเราไปต่างจังหวัดนะก็แวะ วัดนิดนึงนะครับทำบุญทำทานนะฮะ แล้วก็ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะ จะได้เดินทางปลอดภัยครับ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ท่านใดที่สนใจก็ตีตั๋วไปได้เลยนะครับ ภูเก็ตมีสนามบินถึงเลยนะ สะดวกรวดเร็วครับ เพื่อนๆอยากให้ไปที่ไหนก็ ทักทายกันมาได้นะครับ เผื่อถ้ามีโอกาสจะได้ไปรีวิวสถานที่ต่างๆนะ ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ จะได้เอามาลงให้เพื่อนๆดูกันนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะ เพราะว่าโลกกว้างนะครับ ผมอยากจะแบ่งปันให้ทุกๆคนเลย อันนี้เป็นเหมือนเตาที่เขามาแก้บนนะครับ ที่เนี่ยเวลาเขาแก้บนนะเสร็จเขาก็จะอย่างเงี้ยครับ เหมาประทัดจุดเป็นพันดอกหมื่นดอกอะไรอย่างงี้ เสียงดังมากนะครับ ก็เลยมีเตาแยกเอาไว้ เสียงดังควันขโมงเลยนะ สำหรับที่นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาดังเรื่องอะไร แต่ว่าก็มีคนมาจุดประทัดอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ อาจจะขอแล้วได้สมปรารถนาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเอ่อโชว์นะครับที่อยู่ในเหมือนห้าง Central Festival ภูเก็ตนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ อืมก็จะเป็น การแสดงโชว์ของพระสุทนแกมโนราอะไรอย่างนี้นะครับ แต่งแบบ อลังการมากนะ ก็ production ค่อนข้างดีเลยครับ เน้น ความอลังการหรูหรานะ นักแสดงก็แต่งตัวกันเต็มที่นะครับ ใส่ส้นสูงด้วยนะ มาไล่ลำบินไปบินมานะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆชมกันดูนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขายังมีเอ่อ โชว์อยู่หรือเปล่านะครับ ช่วงนั้นไปก็เริ่มเงียบๆแล้ว แล้วก็มีหลังจากนั้นเนี่ยมีโควิดนะฮะก็ นักท่องเที่ยวเริ่มลดลงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขายังเปิดให้บริการตามปกติไหมนะครับ นี่ฮะด้านหลังนู้นที่อยู่ไกลๆนะฮะก็เป็นพระสุทนเออไม่ใช่พระสุทน เป็นพรานป่าพรานป่านะครับ <laughs> มีฉากก็ทำดีนะเห็นไหมเพื่อนๆ ข้างบนมันเป็นเครื่องเล่นที่เราไปเล่นมาเมื่อตะกี้นี้นะ มันก็จะเหวี่ยงตัวออกมาก็จะเห็นข้างล่างเลยนะครับ ทำค่อนข้างอินเตอร์เลยนะครับที่นี่อารมณ์แบบเหมือนไปเที่ยวสิงคโปร์อะไรอย่างนั้นเลย พวกเซนโตซาอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ที่นี่เขาจะใช้เป็นแบบวัฒนธรรมไทย นะน่าจะดึงดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะอยู่ในตัวห้างด้วย นี่ครับ มีจินตลีลานะมีการ เอ่อ ต่อสู้ตบตีนิดหนึ่งนะนักแสดง ที่เป็นมโนรานี่ก็ค่อนข้าง <sighs> ค่อนข้างต้อง balance ดีนะครับเพราะว่าใส่ส้นสูงแล้วก็ร่ายรำอยู่ตลอดเวลาเลย ยอมใจจริงๆนี่ นะครับการแสดงค่อนข้างยาวนานเลยนะฮะ ก็คอยลุ้นกันไปครับว่าจะโดนจับเมื่อไหร่อะไรยังไงในการแสดงนะฮะก็จะมีเครื่องเล่นด้านบนด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหมือนโชว์อ้าวโดนจับแล้วนะโดนจับแล้วเออ ฉุดกระชือชากยื้อเยอะกันอยู่นะอ๋อเพื่อนมาช่วยไม่ทันเอาไปแล้วนู่น โดนจับไปแล้วโอ้เสียใจนะเพื่อนโดนจับไป ทำยังไง นะฮะอันเนี้ยมันเป็นเครื่องเล่นข้างในอารมณ์เหมือนแบบดิสนีย์แลนด์อารมณ์เหมือน Universal Studio ครับ ทำเป็นเหมือนแบบถ้ำนาคาอะไรอย่างนี้นะฮะ ข้างในก็จะมีตัวนาคนะฮะหลากหลายสายพันธุ์เลยนะเขาก็อธิบายไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีพวกกราฟิก นะมีตัว display ต่างๆนี่ครับ ค่อนข้าง ดีทำค่อนข้างดีเลย production ข้างในนะจะมีละอองน้ำมีอะไรอันนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนฉายจอภาพมานะครับอย่างเงี้ยตอนที่เราวิ่งเอ่อนั่งรถไฟเข้าไปหรือว่าเดินเข้าไปในใน เอ่อโซนต่างๆเขาก็จะมีการจำลองการทำ ภาพทำเสียงทำอารมณ์ให้เหมือนกับว่าเราไปสัมผัส กับ พญานาคจริงๆเลยนะครับ จะมีเสียงมีอะไรด้วยแล้วก็มีละอองน้ำมาบางจุดนะครับ production ค่อนข้างใหญ่เลยค่อนข้างดี ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ลอง แวะเวียนกันไปดูนะฮะ คนไทยทำได้ค่อนข้างดีเลยเห็นไหมตัวปลาวาฬยังโดนกินเข้าไปเลย <laughs> นะแสดงว่าตัวพญานาคต้องใหญ่มากๆเลยนะ ช่วงนั้นก็ยังใช้มือถือรุ่นปกติอยู่นะฮะเลยยังไม่รู้ว่าเอ๊ะต้องถ่ายเป็นแนวนอน <laughs> ยังถ่ายเป็นแนวตั้งมาอยู่แต่ก็ก็มีภาพไฟล์ไว้อยู่นะฮะก็เลยเอามาสลับรีรันอันนี้เหมือนตอนที่เราโดนกินเข้าไปแล้วนะก็จะ เอ่ออยู่ข้างในปากพญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นแบบการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ทำพล็อตเรื่องได้ดีครับ เสียดายตอนนั้นน่าจะถ่ายเป็นแนวนอนหน่อยนะจะได้เห็นเฟรมกว้างๆ <laughs> นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับอยากเป็นสปอนเซอร์อยากเข้ามาเอ่อช่วยต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเนี่ยมันจะมีเก้าอี้ข้างในที่นั่งนะครับแล้วมันจะขยับได้โยกได้นะเป็นเหมือน stimulator นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง display ที่มันขยับยิบยับยิบยับได้นะเหมือนเหมือนอะไรนะพญาครุฑมันจะมีเป็นพญาครุฑกับพญานาคสู้กันนะครับ อันนี้ก็เข้าใจว่าทำให้เหมือนกับที่ที่ห้องสิงคโปร์อ่ะที่เป็นเป็นห้องกระจกแล้วก็มีไฟเส้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบใบบัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีฉายสไลด์ฉายกราฟิกลงมาใครอยากจะติดต่อเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะหรือบริการต่างๆนะครับอ๋อล่าสุดก็มีคลินิกหนึ่งติดต่อเข้ามานะฮะเดี๋ยวจะรีบทำทยอยทำรีวิวให้นะฮะช่วงนี้ก็เริ่มนะกลับมาทำ YouTube มากขึ้นแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งเอ่อวิดีโอต่างๆนะที่เพื่อนๆสนใจเนี่ยให้เพื่อนให้เพื่อนของเพื่อนๆดูอีกทีนึงนะเผื่อว่าจะได้ไปพักไปเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยกัน นี่ ทำค่อนข้างดีเลย production แปลกเก๋ นะ คิดว่าลงทุนไปเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับที่นี่ เป็นเหมือนพญานาคกับพญาครุฑแบบว่าสู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะเพื่อนๆลองโทรเช็คกันก่อนนะครับเพราะว่านี่เป็นตอนนั้นนะไปก่อนโควิดไปเที่ยวกับเพื่อนโดยที่แบบ <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวด้วยนะคิดจะไปก็จองตั๋วแล้วไปเลยนะครับก็เลยยังงงๆกันอยู่ <laughs> แต่ก็สนุกดีเที่ยวเมืองไทยนะครับทำให้เศรษฐกิจไทยหมุนเวียนแล้วก็ เอ่อได้ประสบการณ์ต่างๆนะเมืองไทยสวยไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะพวกธรรมชาติทะเลภูเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้เก็บภาพบรรยากาศต่างๆเอาละครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะอยากให้ผมไปแชร์ที่ไหนก็ติดต่อกันมาได้เลยครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยขอให้โชคดีและปลอดภัยครับ <laughs> อันนี้เป็นอ้อร้านไอติมที่ชื่อดังมากเลยอันหนึ่งของของภูเก็ตนะครับ เนี่ยเนี่ยเมนูเขาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆลองไปชิมดูได้ทอลลี่ทอลลี่ไอศครีมนะครับ Taste of Phuket ตอนนั้นไปเหมือนโดนล็อกล้อด้วยนะอย่าจอดข้างทางนะเพื่อนๆนะอย่าจอดข้างทางฝากเอาไว้อย่าจอดข้างทางเนี่ยมีไอติมมันเป็น homemade แล้วก็มีหลายรสชาติที่แบบเออรู้สึกแปลกๆแล้วก็อร่อยดีพวกลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยครับอืมรสกาแฟก็อร่อยนะ เวลาไปแนะนำนะให้แบบ นั่งรถโดยสารขนส่งทั่วไปนะหรือว่าเออเรียกรถไปอย่างเงี้ยไม่ต้องไปจอดริมถนนนะครับเดี๋ยวอาจจะโดนล็อกล็อกล้อใดๆได้ อ่าร้านหน้าร้านนี้ก็อร่อยครับเดินตอนข้างในอ่ะถนนคนเดินนะครับโอ้คึกคืนคึกคัก ช่วงก่อนโควิดนะครับอยากให้บรรยากาศนี้กลับมานะเพื่อนๆไปน่าจะสนุกน่าดูเลย อืมตอนนั้นถ่ายเป็นภาพนิ่งมา โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากติดตามทุกๆคลิปเลยนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย